นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปโลกัตมิงวิธาน อัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถวโรหิยา อัตตาหิสุทันเตนะนาทังลติทุนพันตี ติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา ในความเป็นมาของพระอนุรุทธเพื่อเป็นเครื่องโปรดสงฆ์องค์ศรัทธาบารมี แก่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่มาร่วมเป็นกุศลในวันนี้ สำหรับวันนี้ตรงกับวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นวันอังคารขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด เราก็เรียกว่าวันจะเข้าพรรษา บางวัดก็เข้าพรรษาวันนี้บางวัดก็เข้าพรรษาวันพรุ่งนี้ แต่สำหรับวัดท่าซุงเข้าพรรษาวันนี้ เป็นว่าวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทำบุญมีอานิสงส์สองประการด้วยกัน คือหนึ่งถวายเทียนเข้าพรรษา สองถวายผ้าไตรหรือผ้าวสิกษาแก่บรรดาพระสงฆ์ ทั้งสองอย่างนี้มีอานิสงส์ไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างแรกคือถวายเทียนเข้าพรรษาจะเทศวันนี้ สำหรับอานิสงส์ถวายผ้าไตรจะเทศวันพรุ่งนี้ ถ้าวันนี้ไม่จบ เป็นว่าในเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร องค์สมเด็จพระชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรารภพระอนุรุทธ ความจริงพระอนุรุทธนี่เป็นพระอนุชาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อนุชานะไม่ใช่อาชานะ อนุชานี่เขาแปลว่าน้อง อาชาแปลว่าม้า เป็นน้องพระพุทธเจ้าเพราะว่าเป็นลูกของอา ในตระกูลนี้มีสองคนคือท่านมหานามหนึ่งเป็นพี่ชาย สองพระอนุรุทธ ในสมัยเมื่อพระพุทธเจ้าทรงรู้อภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ท่านท้าวมหานามก็ปรารภกับน้องชายเวลานั้นท้าวมหานามเป็นมหากษัตริย์ ว่าตระกูลอื่นเขาก็มีคนบวชกันหมดแล้วตระกูลของเรายังไม่มีใครบวช ถ้าอย่างนั้นขอให้น้องเป็นพระราชาต่อไปที่จะบวช พระอนุรุทธก็บอกว่าการเป็นพระราชาทำยังไง เวลานั้นพระราชาต้องทำนาเหมือนกัน ก็ต้องเลี้ยงทหาร ก็บอกว่าตอนต้นปีก็ไถนาแล้วก็หว่าน พอปลายปีก็เกี่ยวข้าวเอาเข้าฉาง ต้นปีไถนาแล้วก็หว่านปลายปีข้าวเอาเข้าฉางแบบนี้เรื่อยไปตลอดชีวิต พระอนุรุทธถามว่า ไอ้การทำนานี่ไม่มีการเลิกเลยพระอรหันต์นาบอกเลิกไม่ได้ พระอนุรุทธก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นพี่อยู่เถอะฉันจะบวชเอง ก็ไปชวนเพื่อนอีกสี่คนบวช เมื่อบวชเข้ามาแล้วปรากฏว่าอนุรุทธเจริญพระกรรมฐาน ไม่ช้าไม่นานนักวันเข้าพรรษาวันนี้ ได้บรรลุอรหัตผลพร้อมไปด้วยทิพคุยาน เป็นพระวิชาสาม ต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตั้งว่าอนุรุทธเป็นผู้เลิศในทิพคุยานหมายความว่า พระอรหันต์เนี่ยมีสามมีสี่ชั้น ตัดกิเลสได้เหมือนกันแต่ความสามารถไม่เท่ากัน คือหนึ่งสุขาวิปัสสโก ตัดกิเลสได้แต่ไม่มีจิตเป็นทิพย์ ไม่สามารถเห็นผีเห็นนรกสวรรค์ได้ สองเตวิโช อย่างนี้สามารถมีจิตเป็นทิพย์จะเห็นสวรรค์ได้นรกได้เปรตได้สุญญกายได้เห็นอะไรก็ได้ แล้วก็สามารถเลิกชาติได้สี่ชละสามชละพิญโย สำหรับหมวดนี้เหาะเหินอากาศได้แปลงได้นิมิตได้ แล้วก็สี่เป็นสันมิทปโตเป็นสันทายานมีความฉลาดมาก ฉะนั้นสำหรับพระอนุรุทธเป็นพระอรหันต์ขั้นวิชาสาม แต่ความจริงพระอรหันต์ขั้นวิชาสามนี่ความจริงจะต้องอ่อนกว่าทุกอย่างอ่อนกว่าเตวิโช อภิญญาอภิญญาหกใช่ชนะพิโยคืออภิญญาหก แต่ว่านี่ท่านเข้มแข็งในด้านทิพคุยาน จะพิสูจน์ได้ในสมัยพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านิพพาน วันนั้นเวลาที่พระเจ้าจะนิพพานมนุษย์เข้าฌานตาม พระอรหันต์ตั้งสองแสนองค์ไม่สามารถจะเข้าฌานตามได้ ไม่รู้จิตใจของพระเจ้าเวลานี้อยู่ที่ไหน แต่สำหรับพระอนุรุทธติดตามได้ พระอานนท์ย่องกับไปสะกิดถามว่าหลวงพี่ เวลานี้พระเจ้าอยู่ที่ไหนพระนิพพานไม่ยัง ในขณะที่ท่านยังเข้านิพพานได้เข้าสมาธิเต็มที่ ในการเข้าสมาธิเต็มที่เนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัท บางทีเขานึกว่าหัวใจหยุดเต้นแต่ความจริงมันไม่หยุดมันเต้นเบา ลมหายใจน้อยบางคนคิดว่าไม่มีลมหายใจ ท่านก็บอกว่าเวลานี้พระเจ้าอยู่ที่ฌานหนึ่งบ้างฌานสองบ้างฌานสามบ้างฌานสี่บ้างในรูปฌานบ้าง ก็เลื่อนมาจนในในฌานสี่ของรูปฌานนิพพานตอนนั้น นี่จะเห็นว่าพระอนุรุทธ ที่ว่าเป็นผู้เลิศในทิพยานเลิศจริงๆ ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าพระอนุรุทธองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดากล่าวว่ากล่าวถึงประวัตินะตอนนี้ยังไม่นิพพาน ท่านบอกว่าพระอนุรุทธนี่ในสมัยชาติก่อน ชอบทำบุญด้วยแสงไฟ อย่างที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายบูชาเทียนเข้าพรรษานี่แหละ บูชาเทียนเข้าพรรษาบ้างช่วยในกระแสไฟฟ้าบ้าง ช่วยน้ำมันตะเกียงบ้างอย่างนี้เป็นต้น เป็นเรื่องให้เกิดแสงไฟเกิดแสงสว่างขึ้น พระอนุรุทธชอบทำอย่างนี้ ทุกวาระถึงปี ที่เวลาเข้าพรรษาก็นำเทียนเข้าพรรษาไปถวายตามวัด เพราะละหลายหลายวัดเป็นการบูชาให้แสงสว่าง ฉะนั้นมาชาติหลังที่สุดด้วยอานิสงส์ถวายเทียนเข้าพรรษาแสงแสงแสงไฟ จึงได้ทิพยานเป็นเลิศกว่าพระอรหันต์ทุกองค์ นี่เป็นบทตอนท้ายนะ ประวัติของพระอนุรุทธนี่มีหลายตอน จะขอตัดเป็นตอนๆในเมื่อวันนี้วันพูดถึงพระอนุรุทธก็ขอย้อนต้นไปอีกนิดหนึ่ง ก่อนชาตินี้ พระอนุรุทธเกิดเป็นคน แล้วก็เป็นคนจน เป็นคนเกี่ยวหญ้าช้างเขาก็หาบดี ปรากฏว่ามาวันหนึ่ง เธอไปเกี่ยวหญ้าช้าง ทางบ้านเขากินข้าวเสร็จทั้งลูกทั้งเมียเขาเก็บไว้ส่วนหนึ่ง พอมาถึงบังเอิญพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านมาบิณฑบาต ท่านมายืนคอยก่อนแล้ว คือพระเจกพุทธเจ้ามาหลังจากที่ลูกเมียกินข้าวแล้ว ก็เหลือข้าวส่วนเดียวของข้าวพระอนุรุทธสาเป็นสามี พระอนุรุทธเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเข้าก็คิดในใจ ว่าข้าวอิ่มเดียวที่เรากินมันก็อิ่มไปเดี๋ยวเดียว ตอนกลางวันก็ต้องกินใหม่ ถ้าจะเราจะทำบุญกับพระผู้เป็นเจ้าจะมีประโยชน์มาก จึงถามภรรยาว่าลูกเมียกินข้าวแล้วหรือยัง ทุกคนก็บอกว่าเขากินหมดแล้ว ทางท่านก็ถามว่าส่วนของฉันเหลือหรือเปล่าเขาบอกกันไม่ให้ ก็ไปหยิบมาบอกให้เขาหยิบมาให้หมด ภรรยาก็หยิบมาส่งให้ ทรงให้ทั้งหมดมันก็ไม่มาก อิ่มเดียว ท่านก็ไปถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าหมดใส่บาตรหมด แต่ถ้าว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระ เป็นพุทธเจ้าชั้นที่สองจากสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามธรรมดาพระมารับบาตรแล้วต้องกลับสถานที่ นี่ท่านก็คงจะทราบว่าเรื่องมันจะเกิดขึ้น ท่านยังไม่กลับ เมื่อรับบาตรแล้วท่านก็นั่งโคนต้นไม้ใกล้ๆบ้านนั่งกำฉันข้าวอยู่ เวลานั้นปรากฏว่าเทวดารักษาเศวตฉัตร รักษาฉัตรของมหาเศรษฐี เวลานั้นคนที่จะเป็นมหาเศรษฐีพระราชาต้องแต่งตั้ง เศรษฐีมีฉัตรสามชั้น ก็แสดงตนให้ปรากฏเห็นเป็นตัวชัดๆยกมือขึ้นโมทนาบุญที่พระอนุรุทธธรรม ท่านคหบดีก็คิดในใจว่าก็ไอ้คนเกี่ยวหญ้าช้าง มันจะมีสตังค์สกี่สตังค์ทำบุญ ไอ้เราจะทำบุญมากกว่านี้ทำไมเทวดาไม่โมทนา หาว่าเทวดาอคติ จึงหันไปต่อว่าเทวดา ว่าไอ้คนเกี่ยวหญ้าช้างมันทำบุญอะไรมากน้อยนัก จึงได้โมทนาให้แก่มันฉันทำบุญมากมายทำไมจึงไม่มีโอกาสท่านไม่โมทนา เทวดาก็บอกว่าท่านทำมากจริงแหละแต่ว่าทุนของท่านมาก ทำเท่าไรมันก็ไม่หมด ทำเท่าไรมันก็ไม่หิว ทำเท่าไรก็ไม่อดตาย แต่ว่าคนเกี่ยวหญ้าช้างเนี่ยเขามีข้าวไปอิ่มเดียว เขานำข้าวอิ่มเดียวไปถวายพระ พัญญาต้องหุงใหม่กว่าจะกินก็หิว ชื่อว่าทำบุญตัดชีวิตเจ้าจึงโมทนาเพราะมีอานิสงส์ใหญ่ อันนี้คนที่เป็นนายก็ถือว่าเป็นนาย ก็คิดว่าในเมื่อบุญของเจ้าคนเกี่ยวหญ้าช้างมันมาก เราก็ต้องขอบุญมัน จะให้คนไปตามมา เพราะว่าบุญที่เธอถวายพระเจ้าพุทธเจ้าฉันขอให้ฉันเถอะ พระนุรุตก็เลยบอกว่าเรื่องนายก็นายเรื่องบุญก็บุญ ผมให้ไม่ได้ จะเป็นไงก็ตามผมจะไม่ยอมให้บุญของผม ผมทำด้วยความเหนื่อยยากถึงความหิวเวลานี้ยังไม่กินข้าวเช้าเลย คนหิวอย่างนี้เขาก็ต้องการบุญ เจ้านายก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน ให้ไม่ได้เขาแบ่งให้ได้ไหม ท่านนู้นก็เลยบอกว่าประเดี๋ยวก่อน ถ้าเจ้านายจะขอแบ่งนะ รอก่อน ผมไปถามพระอาจารย์ก่อน ท่านก็กลับไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้าคือกำลังนั่งฉันข้าวอยู่ ไปถึงกราบแล้วก็ถามว่าคุณเจ้าขอรับ เวลานี้เจ้านายก็ผมต้องการบุญ ต้องการหมดผมไม่ให้ ถ้าเขาขอแบ่งจะให้ได้ไหม พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ถามว่าโยม สมมติว่าโยมมีคบแล้วมีเพลิง มีคบด้วยแล้วจุดไฟไว้ด้วยนะคำว่าเพลิงคือจุดไฟ มีแสงสว่างหนึ่งอัน ทีนี้ชาวบ้านตั้งร้อยตั้งพันตั้งหมื่นตั้งแสน มีแต่คบแต่ไม่มีเพลิง เขาต่างคนต่างมาต่อจาก คบของโยม ทุกคนก็มีแสงสว่างสว่างสวยมาก ถามว่าแสงเพลิงในคบของโยมมันหย่อนลงไปไหม พระนุรุตก็บอกว่าไฟของคบเพลิงทีแรกมันสว่างแค่ไหนก็สว่างแค่นั้น ของเขาก็สว่างของผมก็สว่างเท่าเดิม ท่านก็เลยบอกว่าบุญนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราทำบุญแล้ว ใครเขาขอหรือจะให้ใครก็ตาม ให้เขาโมทนาบุญของเราจะไม่หย่อนลงไปจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอ แต่ว่าเราจะได้เปรียบตอนที่มีเมตตาจิต ได้อานิสงส์เมตตาชั้นหนึ่ง นั่นถ้าเมื่อเจ้านายขอก็ให้ได้บุญของท่านจะไม่เสื่อม ก็เป็นอันว่าพระอนุรุตก็ไปกับตอนนั้นบอกให้ได้ ก็เป็นอันว่าให้บุญเจ้านายก็โมทนา หลังจากนั้นมาพระอนุรุตก็มีอยู่อย่างความสุขไม่ต้องเกี่ยวหญ้าช้าง ขายบุญ ถ้าไม่ได้ขายได้แบ่งให้ แต่เขาให้มีความสุข ต่อมาเมื่อตายจากชาตินั้น ตายจากชาตินั้นมาแล้ว แล้วเกิดชาติหลังที่สุดนี่ ชาตินี้นะ เมื่อเกิดเป็นลูกอาของพระพุทธเจ้า ขณะที่ท่านเจริญกรรมฐาน อยู่วันนี้วันสิบห้าค่ำเนี่ย เป็นบรรลุอรหันต์ พร้อมด้วยวิชาสาม ในเมื่อท่านบรรลุอรหันต์แล้วพร้อมด้วยวิชาสามก็นำมาไข้ครวญในใจ ว่ามีบุคคลใดบ้างหนอที่เคยร่วมบุญกับเรา ในอดีตชาติ เราจะสามารถช่วยได้ไหม ก็ทราบว่าเจ้านายคือคหบดีคนก่อน มาเกิดเป็นลูกของเพื่อนเป็นลูกชายของเพื่อนอยู่จังหวัดโน้น อยู่เมืองโน้นที่ไม่ไกลนัก เป็นลูกคนที่สองยังเด็กอยู่ ท่านจึงเหาะจากที่ตรงนี้ไปที่บ้านโน้นสมัยนั้นยังไม่มีวัดวัดหายาก พระเจ้าทรงญาตประจำพรรษาตามบ้านก็ได้บ้านมีคนก็ได้บ้านร้างก็ได้ตามตุ่มน้ำก็ได้โพรงไม้ก็ได้ที่ที่ไหนก็ได้ตามชอบใจในพรรษา เมื่อทราบแล้วท่านก็เหาะไป พอใกล้คนจะเห็นท่านก็ลงเดิน เข้าไปที่บ้านนั้นเพื่อนกันแนะนำบอกว่า วันนี้วันเข้าพรรษาครับนิมนต์จำพรรษาที่บ้านนี้ก็แล้วกัน เรือนอีกหลังหนึ่งว่างนิมนต์พักหลังนั้น พระอนุรุทธก็ยอมรับ ในเมื่อพักถึงหนึ่งพรรษาเสร็จออกพรรษาท่านก็ลากลับ เพื่อนก็บอกว่าผมจะมอบลูกชายคนโตให้เป็นลูกศิษย์ของท่าน พระอนุรุทธก็บอกว่าลูกชายคนโตท่านไม่ต้องการท่านต้องการคนเล็ก ก็เป็นอันว่าเขาก็มอบลูกชายคนเล็กมาให้ เอามาฝึกกรรมฐานปรากฏว่าเก่งกว่าอาจารย์นี่นะ อาจารย์ได้วิชาสาม แต่ลูกศิษย์ได้ปัญญาหก เก่งกว่า ไม่น่าคบเด็กนะ เอออภิญญาหกเดี๋ยวนี้เขาได้กันแล้วนะ เด็กที่เชียงใหม่สามคนได้อภิญญาหก พระที่ตั้งเนี่ยสงจะอายเด็กนะ ชาวบ้านไปสำคัญชาวบ้านเขาได้กันเยอะ ที่นั่งนั่งที่อาสงนี่จะอายเด็กเด็กเด็กเล็กอยู่ปหกได้ปัญญาหก เหาะมาเที่ยวด้วย เมื่อคืนวันซืนมันมา แล้วท้าวมหาราชอนุญาตให้เขามาใกล้ ตอนตีสาม เขาก็ซิกไปเขาบอกเฮ้ยเงียบๆหลวงพ่อหลับ ก็เลยลืมตามาบอกฉันไม่ได้หลับ ฉันจะคอยขนาบแก ถ้าถามทำไม เพราะพวกเองมันซนเกินไป การได้ปัญญาหกอภิญญานี่ไม่ใช่อรหันต์ เป็นฌานโลกีจะไม่สามารถจะคุ้มครองตัวเองได้ ไม่สามารถจะกันนรกได้ จะต้องปฏิบัติตนให้ดีให้เรียบร้อยมุ่งตัดสังโยชน์ อภิญญานี่เป็นเครื่องมือตัดสังโยชน์จึงจะได้อรหันต์เร็วขึ้นนั่นแหละคือสมควร ดีก็เที่ยวแบบนี้แต่เที่ยวซนไปโน่นไปนี่ไปนี่ไปโน่น เดี๋ยวแปลงเป็นเสือบ้างแปลงเป็นหมาบ้างแปลงเป็นช้างบ้างแปลงเป็นวัวบ้างชอบเล่นภาษาเด็กนะ ถ้าตอนต้นก็เล่นไปพักกันก่อน ถ้าตอนหลังๆก็ต้องปราบกัน ก็เป็นว่าเณรได้ปัญญาหกเก่งกว่าอาจารย์ ก็เป็นอรหันต์เหมือนกันก็รวมความว่าเขาอาศัยบุญเล็กน้อยในญาติโยมพุทธบริษัท อย่าลืมว่าพระอนุรุทธท่านถวายไฟในพระศาสนา ไม่ใช่ไฟเผาวัดนะ แต่ถวายมากไม่เอานะ ว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเทียนมันเล็กไปเอาไฟเผาวัดจะดีกว่ามันสว่างดีไม่ได้ลงนรก ถวายไฟในพุทธศาสนาต่อไปได้ตาทิพย์ ได้มีจิตเป็นทิพย์ที่เรียกว่าทิพยญาณ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอนุรุทธนี่ก็อาศัยการถวายไฟ มีความเป็นทิพย์ในจิตมาก เป็นพระอินทร์บ่อยที่สุด ในระหว่างที่ยังไม่ถึงชาติสุดท้ายเป็นพระอินทร์หลายครั้ง นี่เพราะบุญบารมีการถวายไฟในพุทธศาสนา พระอินทร์นะครับเป็นได้คราวละคนนะ เป็นพร้อมกันเนี่ยนะท่านไล่หลายคน เวลาจนหมดหรือยังอ่ะ ยังไปหมดแค่สิบนาที ตอนนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายนอกจากถวายเทียนแล้ว ก็จะถวายผ้าวัดสิกษาบ้างถวายผ้าไตรบ้างเรื่องนี้ไว้เทศวันพรุ่งนี้ก็ยาวอยู่ นอกจากนั้นก็มีการถวายทานอย่างอื่น ทานทานังสักโสทานัง พระพุทธเจ้าว่าทานให้เป็นบันไดไปเกิดบนสวรรค์ เป็นขั้นต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาญาโยมพุทธบริษัทถวายสังฆทาน สังฆทานนี่มีอานิสงส์มาก สังฆทานในวันนี้ญาโยมถวายสองสองอย่างนะ หนึ่งสังฆทานแห้ง สองถังสังฆทานสด สังฆทานแห้งก็หมายความว่านำผ้าไตรนำของมาถวายพระนี่เป็นสังฆทานแห้ง แต่สังฆทานหกก็คืออาหารถวายพระ ถวายพระสงฆ์เป็นหมู่ตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไป เขาจัดเป็นสังฆทาน แต่สังฆทานนี่ก็มีอานิสงส์มาก ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าคนที่ถวายสังฆทานในครั้งหนึ่งในชีวิตด้วยศรัทธา เมื่อตายจากชาตินี้ไปแล้วจะเกิดอีกกี่ชาติก็ตามจนกว่าจะเข้านิพพาน คำว่ายากจนเข็ญใจจะไม่มีแก่คนนั้น นั่นหมายถึงความว่าทุกชาติจะต้องรวยทุกชาติ ที่ไหนคำว่าจนนี้ที่ไหนไม่เกิดที่นั่น จะเกิดในแดนนี้มีความร่ำรวย นี่สำหรับทาน ตอนนี้ต่อมาญาติโยมนอกจากถวายทานก็รักษาศีล อานิสงส์ของศีลก็มีสามอย่างคือสีเลนะสุขติยันติ การมีศีลมีสุขทั้งชาตินี้และชาติหน้า สีเลนะโภคสัมปทา คนที่มีศีลชาตินี้ไม่ฝืดเคืองในทรัพย์สินชาติหน้ามีรวยมาก สีเลนะนิพพุติยันติ คนที่มีศีลสามารถเข้านิพพานได้โดยง่าย นี่อานิสงส์ของศีลที่บรรดาญาติโยมปฏิบัติ ให้ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทบริษัทจงมีความภูมิใจในตัวของตัวเอง และนอกจากนั้นก็มีหลายท่านมาติดกัณฑ์เทศ ติดกัณฑ์เทศนี่เป็นธรรมทานโยม คำว่าธรรมทานหมายว่าให้ทำเป็นทาน คำว่าทำเป็นทานชนะทานตามพระวลีสัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ทำเป็นทานชนะทานทุกอย่าง หมายความทานทุกอย่างที่ท่านให้มาแล้ว มีอานิสงส์สู้ธรรมทานไม่ได้ แต่วันนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็ทำทุกอย่างแล้ว สังฆทานแห้งก็ถวายแล้วภาวศึกษาก็ถวายแล้วศีลก็รับแล้ว สังฆทานสดพระฉันก็ทำแล้ว ก็ยังมีการใส่กัณฑ์เทศเป็นธรรมทานอีก ธรรมทานนี่เป็นตัวปัญญา ทานธรรมดาไปเกิดให้มีทรัพย์สินรวยมาก ศีลเป็นปัจจัยเกิดความสุข ถ้าธรรมทานเป็นเป็นเหตุให้เกิดปัญญา เป็นว่าการบำเพ็ญกุศลของบรรดาญาติโยมทั้งหลายโดยทั่วหน้าในวันนี้ครบทุกอย่าง คือหนึ่งรวย สองร่างกายมีความสุข สามมีปัญญาดี เพียงเท่านี้ก็หมดเรื่องกัน หมดได้ยัง เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน อ๋อนาฬิกายังไม่หมดนาฬิกายังหมดก็ไม่หมด ตอนนี้ก็ขอบรรดาญาติญาติโยมพุทธบริษัท ถ้าหวังผลในทานในศีลในธรรมทานที่ท่านทำแล้ว ก็จงจำลักษณะของทานไว้ ว่าวันนี้เราได้ถวายได้ถวายเทียนเข้าพรรษาหนึ่งเป็นจุดหมายสำคัญที่มีความสำคัญมาก เป็นเหตุให้เกิดทิพยญาณ ประการที่สองถวายภัตตาหาร ถวายสังฆทานเป็นเหตุให้เกิดความร่ำรวย ประการที่สามรักษาศีลก็เกิดที่มีร่างกายเป็นสุข ประการที่สี่ถวายธรรมทานนึกไว้เวลาทุกคืน ก่อนจะหลับ นึกว่าหนึ่งเราเคยถวายพระวสิกษา ถวายเทียนเข้าพรรษา เคยเคยรักสมาทานศีล ถวายสังฆทานเคยฟังเทศน์ เท่านี้ก็พอ นึกเพียงเท่านี้แล้วก็หลับไป ตื่นขึ้นเช้าเช้ามืดนึกหน่อยหนึ่ง ก่อนจะไปทำธุระ ว่าเราเคยถวายเทียนเข้าพรรษาถวายผ้าเข้าพรรษา เคยสมาทานศีลเคยถวายสังฆทานเคย ฟังฟังเทศน์เป็นธรรมทาน ติดกันเทศน์เป็นธรรมทาน เพียงเท่านี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทถ้าท่านทำทุกวัน ท่านจะหวังหวังสวรรค์ก็ได้พรหมโลกก็ได้นิพพานก็ได้ สุดแล้วแต่ความตั้งใจของท่าน ถ้าต้องการหวังสวรรค์คิดว่าขอผลบุญทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมด จงบันดาลเขาเจ้าตายจากความเป็นเกิดไปเกิดบนสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้จะได้ทันที ถ้าต้องการพรหมเขานึกว่าขอบุญนี้ทั้งหมดจงบันดาลเขาเจ้าเป็นพรหมจะได้ทันที ถ้าหวังนิพพาน ก็จะได้เช่นเดียวกัน ทั้งนี้เพราะอะไรก็บุญครบ บุญที่ทำนี่ครบเข้านิพพานได้ คือหนึ่งทาน เป็นปัจจัยตัดโลภะความโลภ สองศีลเป็นปัจจัยตัดโทสะความโกรธ สามภาวนาและฟังเทศน์เป็นปัจจัยตัดโมหะความหลง มันค่อยๆตัดทีละน้อยละน้อยละน้อย ตัวเราเองอาจจะไม่รู้ว่าความโลภมันหมดหรือยังความโกรธหมดหรือยังความหลงหมดหรือยังเราจะไม่รู้ แต่เราค่อยๆตัดวันนี้เราตัดเต็มที่ ไปทุกวันก่อนหลับเราตัด การนึกถึงการให้ทานนึกถึงการรักษาศีลมันตัด มันตัดไปในตัว พอตื่นใหม่ๆอย่าเพิ่งรีบไปไหนนึกนิดเดียวว่าเคยให้ทานเคยรักษาศีลเคยฟังเทศน์เคยเจริญภาวนา ก็ตามเถอะ ตัดอีกนิดหนึ่ง ตัดวันละน้อยละน้อยมันจะหมดไปโดยไม่รู้สึกตัว ตอนนี้เวลาที่ก่อนจะตาย เวลานั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย คนก่อนจะตายในกิเลสไม่มี ถ้าเรามีบุญนะ ถ้าเรามีบุญอยู่แล้วอย่างนี้กิเลสจะเข้าแทรกแซงไม่ได้ เวลานั้นทุกขเวทนามันมาก ใครเข้ามาบอกว่าทรัพย์มีหลังบ้านให้ไปขนทรัพย์มันลุกไม่ไหวก็ไม่เอาแล้วไม่อยากได้ ไอ้ตัวไม่อยากได้เนี่ยมันตัวตัด ตัดโลภะความโลภ ใครเข้ามาท้าตีก็ลุกไม่ขึ้น มันสู้เขาไม่ได้ไม่อยากจะไปตีเขา ตัดตัดอีกตัดความโกรธ แต่ใครก็บอกคนนั้นสวยคนนี้ดีก็ไม่เอาแล้ว มันจะตายอยู่แล้ว ลงพอเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส เมื่อจิตมันว่างจากกิเลสอาศัยจิตที่เรานึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ต้องนึกทุกวันนะ หนึ่งเคยให้ทาน สองเคยรักษาศีลสามเคยฟังเทศน์ เอาย่อๆนี้ก็แล้วกัน นึกถึงภาพไว้ ถ้าคิดว่าขอบุญบารมีนี้จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าเข้าถึงนิพพานในชาตินี้ ต่อท้ายไว้หน่อย เพียงเท่านี้ทุกวัน เนี่ยตอนนั้นนั่นแหละเมื่อจิตมันว่างจากกิเลสขณะที่มีทุกขเวทนามาก จิตความโลภก็ไม่มีความโกรธก็ไม่มีความหลงก็ไม่มีมันว่างเพราะมีทุกขเวทนา ตอนนั้นนิพพานอารมณ์นิพพานจะเข้าสิงใจ ถ้าว่าท่านจะตายท่านจะเห็นพระเต็มจักรวาล จะเห็นเทวดาและพรหมเต็มจักรวาล ถ้าเห็นพระอยู่ข้างหน้าทุกคนหวังได้ว่าไปนิพพานแน่นอน ถ้าเห็นพรหมอยู่ข้างหน้าก็มีหวังว่าต้องไปพรหมแน่นอน เห็นเทวดานางฟ้าอยู่ข้างหน้าแสดงไปสวรรค์แน่นอน อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย การแสดงว่าธรรมเทศนามาขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เสียงก็แย่คอแย่เต็มที ในที่สุดธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ จงโดนบรรดาบรรดาพุทธบริษัททุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ถ้าจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขภละและปฏิภาณหากปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นทรงของสมความปรารถนาทุกประการ อาตมาภาพพระธรรมวิสัชนามาขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ปีวังก็มีเป็นประการฉะนี้
หันมยังสาธุกาลังสัทธามาเส สาธุสาธุสาธุ